บณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับอาณาจักรรถไถรถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงราคาถูกนะครับวันนี้ผมมีรถราคาย่อมเยาหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับหางไม่กระตุกไม่ย้อนนะครับราคาพิเศษราคาถูกๆเลยเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ตามสภาพนะครับไม่มีเล่มทะเบียนหรือว่าลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดที่อยากเก็บงานทำสีสวยๆเหมือนคันนี้ นะครับทำสีสวยๆเหมือนคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้า เอา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับรวมเก็บงานรวมทำสีรวมเช็คเปลี่ยนของเหลวแต่ว่าถ้าไปตามสภาพนี้นะครับสำหรับใครที่มีงบน้อยนะครับผมก็ขายเพียงราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับขายเป็นเงินสดครับเดินเดินหน้าถอยหลังหลายๆนะเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าแล่นบ่ได้อ่า อ่า นี่ครับ เครื่องเกียร์ดีเฟืองท้ายไม่หอนนะครับอ่า เหยียบคลัตช์แรงๆเหยียบคลัตช์แห้งๆ เหยียบให้สุดเออ ขาเพิ่นบ่ฮอดครับ ขาเพิ่นบ่ฮอดนั่นมันก็เลยเข่ายากครับอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ที่ว่าคือเข่ายากมันคือดังเกิดขาเพิ่นบ่ฮอดครับมันอยู่ไกลเออ <laughs> อ่าลองโฟวินครับอ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้นะครับขายตามสภาพราคาถูกๆนะครับราคาคุ้มๆระบบโฟวิวใช้งานได้ปกติครับสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับมีใบซื้อขายให้จากทางร้านนะครับปั่นท้าย พี ที โอ หน่อย นะครับ เอา พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเค เปิดเครื่องดูน้ำหม้อน้ำครับ ระวังหัวเด้อ หลังคานี่เป็นหลังคาทรงต่ำครับขันคืนบ่ดีนี่หัวแตกเด้อครับผมบอกไว้ก่อนเออ ทำงานอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานครับ ห้องคลัตช์เดิมๆนะไม่เคยตัดท่อนนะครับรถแห้งดีนะครับไม่มีจุดรั่วไม่มีจุดซึมนะครับ อ่าดูน้ำหม้อน้ำครับ อ่า อ่าเครื่องจิ๊บๆครับดูเครื่องยนต์ครับ ไม่มีหลวมไม่มีไอนะอ่าเครื่องดีเกียร์ดีครับชัดเจนนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถราคาย่อมเยาไว้ใช้งานนะครับหรือว่าเอาไปตัดหญ้าใส่หางตัดหญ้าได้นะครับสำหรับสามสิบสี่แรงคันนี้เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดเป็นโซนทางไกลนะครับอยากมัดจำจากทางร้านนะครับก็มัดจำเข้าบัญชีบริษัทณัฐแทรกเตอร์เซอร์วิสแอนด์ซัพพลายได้เลยนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับมีรถจริงนะครับหน้าร้านจริงนะครับ search ใน Google Map ได้นะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับอันนี้เป็นสาขาใหม่สำนักงานใหญ่นะครับอันนี้คือ location หน้าร้านของเรายังมีรถให้เลือกอีกหลากหลายคันหลากหลายรุ่นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม อ่ะเข้าโรงจอดครับ